เอาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Otaku ห้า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 
ห้าห้าห้านะคะวันนี้นะคะ
โอเคครับ
เราจะมาเริ่มจากโมเมนต์น่ารักน่ารักอ่ะที่ทุกคนชอบดีกว่า
โมเมนต์น่ารัก เออ วันวาเลนไทน์ยังไม่ยังไม่ซาไง
อ่ะ อ่ะมันยังยัง
ใช่ใช่
เออยัง
ควันหลงวันวาเลนไทน์เนาะ
เออ ยังยัง in love อยู่ ยัง in love อยู่
เออ ยัง in love อยู่
เรื่องของ anime น่ารักน่ารักที่อ่าเราเอามาให้ดูวันนี้นะครับก็คือเรื่อง Super Cub ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีชีวิตที่มืดครึ้มอืม
เออ
แต่ว่าโมเมนต์น่ารักของเธอเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ
มีเสน่ห์
เชิญรับชม
เขาไปทำอะไรฮะ
เอ๊ะ อะไรกัน เธอหน้าตาน่ารักจังเลย
เออใช่ลายเส้นน่ารักนะ
เหมือนการ์ตูนตาหวานแบบรักโรแมนติกเลยอะ
อืมเหมือนการ์ตูนเก่าๆอะเนาะ
นอน ร้านมอเตอร์ไซค์
โอ้สามแสน ไม่ใช่แสนสาม
เขาบอกว่าแพง
เฮ้ยทำไมมันแพงแบบนี้นะ
中古でよければ。
เออไม่ได้นะอีหนู
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอสมมติเป็นเด็กมัธยมอะแล้วเดินไปแล้วแบบ เดินไปร้านมอเตอร์ไซค์ทันทีตอนอยู่ม สี่อะแกทำไงพวกแกทำไง
เออ
แกควักเงินซื้อได้เลยไหมล่ะ
一万円。
ไม่นะถึงเป็นมือสองก็ซื้อไม่ได้นะ
ยังไม่มีเงินเราต้องเก็บเงินอีก
เออยัง
สัมผัสแรกที่นั่งนั้น โอ้
อ๋อเยี่ยมไปเลยค่ะลุง
なんでいちまん円なんですか？
ทำไมมันเท่านี้ล่ะคะ
หนูอยากได้เบิ่มเบิ่มค่ะลุง
人を死なせてる。
อ้าว รถผีนี่นะ
こことここに住所。
ありがとうございます。
เอ้า ตัดสินใจง่ายจังเลยเนาะ ก็เอาเลย
ほい、これ。
ก็อยากได้ไง
เห็นไหม
ทำไมน้องดูแบบรักรถจัง
ใช่หลังจากได้มอไซค์มาก็เริ่ม
ข้างรัก น้องเป็นโอตาคุมอเตอร์ไซค์นี่ ไม่ใช่ว่าเอาขับขึ้นมาวางบนห้องนะหันไปนี่รถอยู่หรือเปล่าอะไร
นอนก่อนรถอยู่
โอ้โหน้องโอ้โห ต้องเปิดหน้าต่างไว้ชม
早く乗れるようになった方がいいよね。
ขนาดนี้เลย เปิดดู ปกติเขาต้องเปิดดูอย่างอื่นนี่เปิดดูรถ
เออ
ก็ดีไงสะดวกต่อไปขอเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ละกัน
เหมือนน่ารักอนิเมะ
โอเค จากการ์ตูนเรื่องอะไรฮะ
จากการ์ตูนเรื่อง Ouran Host Club นั่นเอง
อ๋อเป็นการ์ตูนแนวไหนฮะ
เป็นการ์ตูน romantic comedy ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
ใครเป็นคนเขียนฮะ
อืม ตีด้วยหน้าจ่ายเลย
จำไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นการ์ตูนที่เราดูตอนเด็กๆ แล้วเราอ่ะชอบฉากนี้เป็นพิเศษ
時にはほんの些細なヒントを見落とさないことも大切で。
ทำไมฉากมันดูน่ากลัว
なんでわかんの？薫のことでイライラしてるって。
適当。
ハルヒ。
อ๋อโล่งใจ เอ้ย
เขาดูน่ารักมากค่ะ เอ น่ารักมาก
ごめんな。
เออ
ต่อไปก็เป็นของผมเลยแหละ
อ่ะต่อไปเป็นของน้องฟิล์ม
มันเป็นการ์ตูนจากเรื่อง
เรื่อง
โฮริมิยะ
โฮริมิยะโอ้
อ๋อเพิ่งพูดถึงไปเมื่อวานนี้เอง
ใช่ใช่
ชอบโฮริมิยะเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ เพราะว่า <laughs> เรื่องเดียว
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
อันนี้เพื่อนสนิทพระเอก
โอเคฮะ
หล่อมาก
อันนี้คือเขาจะลองว่ามันเป็นลูกอมรสอะไร
แบบว่าเพื่อนจริงปะวะ
<laughs> ผมสงสัยอย่างเดียว มันมีด้วยเหรอวะลูกอมรสรสดินอะ
นึกถึงไอ้นั่นอะไอ้ลูกไอ้ขนมไอ้นั่นอะ
เอ้ ย มึงคิดจะจูบมึงก็จูบอะ
เออจริง
เออ
ง่ายดีเนาะแล้วพระเอกก็นิ่งๆหันมาแบบไม่ทันแล้วอยู่ๆก็แบบอ่ะยังไงยังไงเออ
เออ ชีวิตอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้นนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะสำหรับ
โมเมนต์
โมเมนต์น่ารักกระจุกจิกกระจุกใจ
ที่ อ่า
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีค่
บ
ับ
ะ
บ๊ายบาย